สวัสดีค่ะ Bye Bye Thailand มุ่งสู่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น เพื่อแสดงคอนเสิร์ตรอบโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ LISA BLACKPINK ไอดอลสาวชาวไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ท่ามกลางแฟนๆที่ให้กำลังใจ LISA ที่สนามบิน ก่อนที่ LISA จะขึ้นเครื่องเพื่อบินไปประเทศญี่ปุ่น LISA มาในชุดสีเขียวเข้ม แยกเสื้อและกระโปรง อย่างทะมัดทะแมง เธอถักเปียนะคะ พร้อมสวมหมวก Celine สุดน่ารัก ชาวเน็ตโฟกัสการ react ตอบของ LISA กับแฟนๆ ว่านี่คือสัญลักษณ์เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ของเนตรนารีสาว บวกกับชุดของ LISA ลุคนี้ที่ดูละม้ายคล้ายเนตรนารีจริงๆ ทำให้ชาวเน็ตต่างเรียกลุคนี้ของ LISA ว่าลุคเนตรนารี BLACKPINK จะมีการแสดงคอนเสิร์ตที่เคียวเซราโดมเมืองโอซาก้า วันที่ 3 และ 4 มิถุนายนนี้ เรียกได้ว่าทำให้ Blink Japan ปลื้มสุดๆ เนื่องจากคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วที่ถูกจัดขึ้นณโตเกียวโดม ได้ข่าวแว่วๆมาว่าบัตรไม่พอขาย แฟนๆจำนวนมากไม่สามารถหาซื้อบัตรเพื่อชมการแสดงคอนเสิร์ตของสาวๆได้ทำให้การจัดคอนเสิร์ตรอบโลกของ BLACKPINK ที่เคียวเซราโดมเป็นไปอย่างคึกคัก นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ Blink มากมายต่างแสดงความเป็นห่วงสาวๆ BLACKPINK ด้วย เนื่องจากพวกเธอทำงานหนักมากๆในช่วงนี้ สื่ออินเตอร์มีการเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แล้ววันนี้แอดมินขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สื่อกล่าวว่าทีมงานยืนยันว่าเจนนี่ BLACKPINK ได้รับบาดเจ็บในขณะที่เธอเข้าร่วมงานอีเวนต์ของ Chanel ในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา สังเกตได้จากเมื่อช่างภาพขอให้เธอโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆ แต่เจนนี่ประกาศว่าเธอไม่สามารถโบกไม้โบกมือได้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่แขน ในขณะที่บลิงตาดีสังเกตเห็น LISA ว่าในคอนเสิร์ตล่าสุดที่ประเทศไทย LISA ดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บที่คอของเธอ ซึ่งสืบเนื่องมาจากปลายปีที่แล้ว และล่าสุดนะคะเพื่อนๆที่ YG ออกมาประกาศว่าจีซูตรวจพบเชื้อโคโรนาส่งผลให้เธอไม่สามารถเข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ตของกลุ่ม ในวันที่ 3 และ 4 มิถุนายนที่โอซาก้าได้ เมื่อพิจารณาแล้วแฟนๆต่างเป็นห่วงสาวๆ เพราะตารางงานที่แน่นทำให้พวกเธอมีเวลาพักผ่อนน้อย ในขณะที่ LISA BLACKPINK ถึงประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากแฟนๆ โดยเฉพาะพี่การ์ดรักษาความปลอดภัยให้ศิลปินที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ Energy ของพี่ๆเขาก็เกินร้อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนๆ ปลื้มปริ่มในวันนี้ สมกับการรอคอยเมื่อ LISA มาอัพภาพสวยๆ ลงใน IG ของเธอ เป็นงาน True ID รวมไปถึงคอนเสิร์ต encore ที่ประเทศไทย ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อเห็นภาพชัดๆ ฉบับ HD ของ LISA แล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าสวยเพิ่มมากขึ้นไปอีก LISA ใส่แคปชั่นด้วยนะคะว่าบลิงไทยเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ท่ามกลางแฟนๆ และคนดังที่เข้าไปกดถูกใจพร้อมกับแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้เข้าไปกดถูกใจ รูปภาพของ LISA ใน IG ล่าสุดของเธอ ก็อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ